ห้าคน
เดี๋ยวแม่จะแจ้งให้
พอดีเขาระบุชื่อมา
ระบุชื่อก็เอาได้ค่ะ ก็ตาม
ตามชื่อเขาเนาะ จ้ะ มีผลไม้นำ
ใช่ละสิ
นี่เด้ขนมจีนเนี่ย
มาช้ากว่าเพื่อนเลย
ระวังตัวต่อลูก
แม่มาช้ากว่าเพื่อนเลย
ไปป้อนก็ตัว
มีคนดูกี่พันน่ะ
มาดูเนี่ยมีอะไร
พันกว่า
ป๊าดเถอะโถคือมีคนเบิ่งหลายคักเลย ป๊าด
เจ้าเบิ่งอีหยัง
เบิ่งหยังจังเป็นพันหุ่นแหม 1,400 หุ่นแหม
ฮะ แล้วปกตินะถ้าปิดห้อง
ทำไมมีคนดูเยอะเท่าไหร่ตั้งพันกว่า เขาดูอะไรอ่ะ
เขาดูแม่ เขาดูเรากินข้าวนี่ละ
โอ้ยตั้งพันกว่านี่นะ
เติมน้ำหอมที่เราอยากใส่
ไหนคะ ไม่รู้ว่าโคตรเก่งอะ
นี่เครื่องมันเครื่องทำโอโซน
ไหนไหนยกขึ้นสิลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกเอียงหม้อมาลูก
ขนมจีนเส้นงามแท้
ไม่อยากให้ใครแม่
แม่ผู้ใหญ่มาทีหลังเขา
ไม่เป็นไรค่ะ ทีหลังยิ่งได้กินของแซ่บ
แม่
ขอนก้นหมดได้
มาเอาก้นหม้อ
เนื้อเด้อ
เฮ้ย แม่ผู้ใหญ่มีแต่เนื้อทั้งเบิด
มีแต่เนื้อ
ของแซ่บอยู่ทั้งใจ
พออ้ายมาทีหลังแล้วมันสุดยอด
ไปหมดแล้วเหลือแต่เนื้อ
ให้แม่หน่อยอ๋อ นี่ไงแม่ได้แล้ว
นี่ค่ะ
แม่ เขาเอาเนื้อ เขาเอาน้ำมันไปหมดแล้วเหลือแต่เนื้อ
โอ้ เหลือแต่เนื้อเนื้อนะคะ เนื้อเนื้อเลย อ้าย มาดูสิ เนื้อเนื้อทั้งหมดสมอน
ก็นั่นแหละบอกว่าเขาเอาเนื้อเอาน้ำไปหมดแล้วเหลือแต่เนื้อเนื้อ
เข้มข้นนะคะ เอาเส้นไปแค่สองถุงเลยแม่
จ้า
เอาไปยำก็ได้ ไปตำน้ำ เอ้ย ไปตำส้มตำก็ได้
ตำแซ่บๆก็อร่อยนะคะ
ตำยั่ว
แม่กล่องอันนั้นอยู่ไหน กล่องใส่เครื่องทำอันนั้นน่ะ
พ่อเหรอนะ
ไปดูให้แม่
สมอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาขนมจีนไปให้ลูกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้เด้อ
ลูกหมองไปทำกาแฟให้พ่อผู้ใหญ่หน่อยเร็วลูก
กาแฟหมดแล้ว
ทำกาแฟสดไง
น้ำหมดหมดแล้ว
เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ขนาดมือเนี่ย
เที่ยงเลยเหรอ
เที่ยงตับเลยจ้าโอ้โหค่ะ ห่อ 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 FC คะ มาดูค่ะ แม่ผู้ใหญ่ห่อนะนี่
มาทีหลังเขาดังกว่า มาทีหลัง เอาอันนี้ไว้
มาทีหลัง มาทีหลังค่ะ เพียบ ขนมจีนนะคะ
ให้พ่อ พ่อ
เดี๋ยวให้พ่อเอากลับ ที่บ้านเราเหรอ
ใคร
กลับเลยเหรอ
ใครมาแม่ ใครมา
โอ้ย เดี๋ยวรอก่อนไปบ้าน
ผู้ใด ผู้ใดมา
บ่ฮู้ค่ะ
มาทีหลังดังกว่า พ่อบักชิด ชิด ไพ่เซ่เมื่อมา
มันพ่อมันประเภทแล้วเดี๋ยวผมนะ เอาไปมันบ่ได้ แต่แกใส่รถเมื่อ
ดูสิ ดูสิ
อะไรพี่อ๋อ
พี่อ๋อไม่รู้ลงคลิปไหนมั่งนี่
ไปดูพ่อผู้ใหญ่หนุ่นๆห่อของนั่น
ไหน
จนได้ใส่รถเมื่อ
ไหน เนี่ยนะ เอาไปไหน เอาไปไหน ลงพุงทุกคนนะครับตอนนี้ ลงพุงทุกคนเลยนะครับนี่เนี่ย โอ้ยดูดิ
ตอนนี้ก็กำลังคุยเรื่องหน้าท้องกันอยู่
เอาไป เอาไป อ่ะ โอ้โหมอบเลยครับมอบมอบมอบ
มอบให้พี่อ๋อนะครับ
เขาจนคุยความเขาคุยกันแล้วว่า
อ๋อ
พี่อ๋อน่ะทานเป็นประจำ
เออพี่อ๋อนี่ทานเป็นประจำ
พี่อ๋อทานเป็นประจำเลย
แล้วก็วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ หมดพอดีครับ
หมดพอดีครับเหลืออีกสอง
พอดีใช่ไหม
เดียว
ครับผมทางบายมั่งมีก็เลยมอบให้อีกหนึ่งกระปุกนะครับ ให้ทานต่อนะครับเผื่อสายตาจะดีๆ ให้ดูขาวๆอวบๆอึมๆครับ
อ้าว
เดี๋ยวขอบอกความรู้สึกนิดนึง
เอาดูนะดูนะดูนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
ครับ ว่าตอนที่
แว่นตาพี่เนี่ย
ทานน่ะเป็นยังไง
เนี่ยเอาลองใส่
ป้าถูกโอ้สายตาสั่นครับ
ยาว
โอ้ยสายตายาว
นี่ไง
มั่วครับ
นั่น
อ๋อตอนนี้ใส่ได้ไหมตอนนี้ใช้ได้ไหม
ตอนนี้พี่จะใส่เฉพาะกลางคืน
อ๋อ
เฉพาะกลางคืนกลางวันนี้ไม่ต้องใส่เลย
แต่ก่อนนี้ใส่กลางวัน
ใส่กลางวันด้วยเนี่ยถ้าจะดูอ่านไลฟ์สดเนี่ยพี่ต้องใส่เงี้ยแล้วก็อ่านไลฟ์สดตลอด
ตอนนี้รู้สึกว่าสายตาดี
แต่ทุกวันเนี้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เพราะว่า
แล้วก็ไม่ต้องขยายตัวหนังสือแล้ว
อ๋อค่ะโอเคนะคะนี่
โอ้ดีมากเยี่ยมเลยรับประกันเลยครับรับประกัน
อันนี้ก็มอบให้พี่อ๋อกินตอน
สามรอบแล้ว
นะครับผม
สามรอบแล้วยังไม่ยื่น
ดึงกลับไปกลับมาอยู่ดิ
เอาเลยครับ
เอาค่ะให้แล้วครับผม
ขอบคุณมากครับขอให้กิจการพี่อ้อมรุ่งรุ่งเรืองเรืองเจริญขึ้น
ยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไปนะแล้วน้องเราขอให้น้องเราประสบความสำเร็จในการขายครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟกกอกไม่ว่าจะเป็นของทิพย์ปากแปรนะครับ
ทิ มั่งมี
อะไรอีกไหม
มั่งมีครับ
เนี่ยของพี่มั่งมีนี่แน่นอนของเขาชัวร์อยู่แล้วเนาะ
ครับ